สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการยื่นขอจัดการมรดก สามารถทำได้ง่ายๆ ผ่านทางระบบ e-filing ได้แล้วครับ และครอบคลุมกว่า สี่สิบสอง ศาลจังหวัดครับ โดยทางสำนักงานศาลยุติธรรมครับ ได้นำระบบการรับส่งคำขอทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าระบบ e-filing นะครับมาให้บริการแก่ประชาชนทั่วไปสำหรับทายาทของเจ้ามรดกครับ โดยทายาทสามารถยื่นคำขอ ขอจัดการมรดกได้ด้วยตนเองใน สอง กรณีครับ กรณีแรกเนี่ยก็คือทายาททุกคนครับยินยอมให้ผู้ร้องนั้นเป็นผู้จัดการมรดกครับ โดยที่ไม่มีการคัดค้านแต่อย่างใดครับ และในกรณีที่สองนะครับมีข้อกำหนดในพินัยกรรมอย่างชัดเจนนะครับว่าให้ผู้ร้องนั้นเป็นผู้จัดการมรดกครับ ทั้งนี้เนี่ยการยื่นคำร้องขอจัดการมรดกผ่านทางระบบ e-filing นะครับทำได้แล้ว สี่สิบสอง ศาลจังหวัดครับ ในส่วนของจังหวัดอื่นๆนะครับก็กำลังจะทยอยเปิดให้บริการเพิ่มเติมต่อไปครับ ขั้นตอนการใช้บริการในระบบของ e-filing นะครับก็ทำง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ท่านเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์ที่ขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะครับ จากนั้นครับก็ให้เข้าไปลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ระบบและกรอกข้อมูลที่จำเป็นนะครับ จากนั้นเนี่ยระบบครับก็จะให้อัปโหลดเอกสารตามที่ทางระบบกำหนดครับ ซึ่งเอกสารที่เราจะอัปโหลดไปนะครับ ก็จะต้องเป็นรูปแบบไฟล์ พี ดี เอฟ หรือว่าเป็นไฟล์ JPEG เท่านั้นครับ และยังสามารถศึกษาข้อกำหนดการยื่นขอจัดการมรดกผ่านทางระบบ e-filing ได้ที่เว็บไซต์ หรือว่าทาง คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้บนหน้าจอนี้นะครับ